สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราอยู่ในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ โดยครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติค่ะ นักเรียนคะสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมาแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณครูได้พูดถึงในเรื่องที่ 1ด้านการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีผลกระทบเนี่ยมีอยู่3เรื่องด้วยกันก็คือ 1 ด้านมนุษย์และสิ่ง และสังคมใช่ไหมคะ ด้านที่ 2 ด้านเศรษฐกิจ ด้านที่ 3 ด้าน สิ่งแวดล้อมนะคะสัปดาห์ที่แล้วครูพูดถึงข้อดีและข้อเสีย ของ เรื่องด้านมนุษย์และสังคมไปนะคะ วันนี้ครูจะรวบ2ด้านเลยก็คือด้านเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะนักเรียน ด้านเศรษฐกิจ นะคะ ด้านเศรษฐกิจในข้อดีของเรื่องของ ข้อดีของด้านเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือผลิตสินค้าได้มากขึ้นโดยใช้ต้นทุนที่น้อยลงนะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ ตลาดการค้ากว้างขึ้นทำให้สามารถขายสินค้าได้มากขึ้น กว้างขึ้นยังไง กว้างขึ้นก็คือเราสามารถที่ใช้โซเชียลออนไลน์หรือเพจ Facebook ต่างๆนะคะในการขายสินค้า โดยที่ไม่ต้องรอให้ คนละแวกนั้นมาชมสินค้าของเราหรือว่ามาเลือกซื้อ เราก็ขายทางออนไลน์ได้นะคะ อันนี้คือข้อดีขยายวงกว้างของตลาด มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่3เลยชำระเงินออนไลน์ได้หลายรูปแบบ ถูกต้องค่ะ มาเกี่ยวข้องกับ การชำระเงินพอซื้อสินค้าเราก็สามารถใช้ ออนไลน์โดยอาจจะมีแอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์สามารถที่จะโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์หรือว่าจะมีการ จะชำระเงินผ่านทางโทรศัพท์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของด้านเศรษฐกิจนะคะนักเรียน อะไรก็แล้วแต่ที่มีข้อดีนะคะ เรามาดูข้อเสียของ การเปลี่ยนแปลง ของเทคโนโลยีกันนะคะ ผลกระทบกันนะคะ ในข้อเสียนะคะนักเรียน ข้อเสียเกิดการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ 2. มีการขายสินค้าไม่มีคุณภาพหรือสินค้าที่ผิดกฎหมาย ในเมื่อเรามีการติดต่อค้าขายทางออนไลน์กันอย่างเงี้ย นะคะ มันก็จะมีข้อเสียก็คือ การควบคุมยากนะคะ ควบคุมยากของเจ้าหน้าที่นะคะ มีการ สมมติเราสั่งสมมติครูสั่งเสื้อ เบอร์ XL ไปอย่างเงี้ยนะคะ ของอาจจะมาแล้วก็ไม่ได้ตรงตามที่เราได้อาจจะเป็นเบอร์ L เบอร์ S อะไรพวกนี้นะคะ สีไม่ตรงอย่างนี้นะคะคือทำให้ไม่มีคุณภาพ ในสินค้าเราอยากได้ตัวนั้นแต่ก็ไม่ได้อย่างนี้นะคะ แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูสินค้าด้วยตนเองซื้อด้วยตนเองอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือข้อเสีย หรือมีการติดต่อซื้อสินค้าที่ผิดกฎหมายนะคะ อย่างที่บอกว่า เจ้าหน้าที่สามารถที่ควบคุมได้ยากนะคะก็เลยใน เรื่องของสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยก็เลยทำให้มีการติดต่อซื้อขายกัน ได้ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างข้อสุดท้ายเลยปัญหาความปลอดภัยในธุรกรรมออนไลน์โอ้อันนี้นะคะในเมื่อ มีการชำระผ่านทางออนไลน์แบบสะดวกก็จะเกิดการ แฮกเกอร์พวกนี้นะคะ ในเกี่ยวกับพวกสิ่งที่ไม่ดีอย่างเคยนักเรียนเคยเห็นในข่าวหรือเปล่า ที่ เงินในธนาคารในบัญชีหายอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ข้อดีเลย เป็นยังไงคะ เราเทคโนโลยีเนี่ยในด้านดีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือควบคุมสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามที่ต้องการได้นะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ เป็นยังไงเกิดปัญหามลภาวะจากการผลิตในอุตสาหกรรม ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของ ด้านเทคโนโลยีในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียน ในบท หน่วยการเรียนรู้ที่1ก็จบไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจก็กลับไปฟังหลายๆรอบนะคะสิ่งที่เรียนมาที่คุณครูส่งให้นะคะ ให้นักเรียนอ่านในเราจะสอบ ในสัปดาห์หน้านะคะ สอบเก็บคะแนนนะคะในส่วนงานที่ส่งมาเนี่ยก็จะมีคะแนนแต่ในส่วนข้อสอบก็มีคะแนนเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนทำตอบคำถามด้านล่างวิดีโอตรงนี้นะคะ แล้วก็กดส่งมาเช่นเคยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ